ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะนกจะมาทำเป็น random นะคะ เป็นการสุ่มหรือว่า ก็คือแบบโดยกว้างนั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของใครก็ได้นะคะ ก็สามารถดูได้ทุกคนเลยสำหรับทุกราศีและทุกธาตุเลยนะคะ topic ของเราวันนี้ก็คือ เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะ มองยังไงระหว่างเรากับเขานะคะ ก่อนอื่นเลยนกขอมาเช็คพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการกด Subscribe นะคะ ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์นะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ มาเสมอ ขอดูนะคะ พลังงานของคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ Two of Cups ค่ะ Two of Pentacles ค่ะ ว้าว เป็นไพ่2เหรียญขึ้นมา Five of Pentacles 5เหรียญ พลังงานของคุณในตอนนี้เหมือนกับ ตัวคุณนะคะ ครับนะ ก็คือคุณ ไปรู้สึกดีไปรักนะคะ ไปชอบใครสักคนหนึ่ง คุณกำลังมีความรัก คุณกำลังเจอคนที่ถูกใจนะคะ ณ ตอนนี้ คุณรู้สึกว่าเจอละคนที่ใช่นะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันไปต่อได้ เพราะอะไร คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตค่ะ 2เหรียญกับ5เหรียญนะ เนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยแหละ แต่คุณยังอยากจะ ประคับประคองอยู่นะคะ ให้ความสัมพันธ์มันยังดำเนินต่อไป แต่หนูรู้สึกว่าเพื่อนๆของเราก็อาจจะรู้สึกถึงความยากลำบากนะคะ ถึงความยากลำบากในความสัมพันธ์นะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวเขาค่ะ ตัวเขาคนนั้นค่ะ ขอเช็คพลังงานเขาหน่อย หรือตัวคุณเองนะคะ คนที่เข้ามารับชมนะ อาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันวนๆเวียนๆไปๆกลับๆนะคะ วิ่งไล่จับกันอยู่ก็ได้ หมายถึงว่านกเปรียบเปรยนะคะ ในลักษณะที่มันวนอย่างเงี้ย ถ้าเรานิ่งเขาก็ตามเรา ใช่ไหม ถ้าเขานิ่งเราก็ อย่างเงี้ย ตามเขาอย่างเงี้ยค่ะ มัน นะ มันค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เนี่ย เหมือนแบบในบางครั้งก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ ในบางครั้งคุณก็เหนื่อยที่จะตามแล้วนะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ 3เหรียญ Devil The Lover พลังงานของเขาอะนกมองว่าตัวเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมากๆนะคะ เขาอาจจะมีคนที่เข้าหาเขาเยอะ คนคุยเยอะ คนคนนี้นะ มีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีแรงดึงดูดอย่างที่บอกนะคะ ลัคนาราศีไม่เขาก็คุณนะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรือว่า ชาวราศีเมถุน นะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงคะคนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ อาจจะโมโหร้ายนะคะ ขอดูว่าเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง สี่เหรียญ สองไม้ ในบางท่านนะคะ มีเรื่องของระยะทางนะคะ ที่มันห่างไกลกันด้วยนะคะ อาจจะอยู่กันคนละที่ด้วยนะคะ เนี่ยต้องเดินทางมาหากันนะคะ นะ เนี่ย คือจริงๆอ่ะเขารู้สึกดีๆกับคุณนะ เขาจริงใจนะ มันเป็นหนึ่งถ้วย เขาอาจจะรู้สึกว่า คุณแบบ คุณสำคัญ คุณพิเศษ เป็นของขวัญดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ เข้ามาในชีวิตเขา ตายละ แม่หมอเป็นอะไรคะ คือนกมองว่าตัวเขาคนนี้ ด้วยความที่เขา มีคนเข้าหาเยอะ นกมองว่าตัวเขาเนี่ยมีช้อยเยอะนะ สี่เหรียญน่ะ มีช้อยมีตัวเลือกเยอะ เพราะมันขึ้น The Lover นะคะ แล้วตัวเขาอ่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติจริงๆด้วยนะคะ เป็นคนที่เก่งฉลาดดูดีนะคะ ลักษณะดีมีความรู้นะคะ มีความรอบรู้นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านของภาษา เกี่ยวกับภาษาก็ได้ เขาเป็นคนที่รักอิสระนะคะ แล้วในความสัมพันธ์นี้นกมองว่าตัวเขาเองก็ยังคิดมากอยู่นะคะ เขายังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้น อันนี้เอาจริงนะ สี่เหรียญ เขายังคิด เขายังหวงพื้นที่ของตัวเองอยู่ คือเขาคิดมาก เขาคิดมากในที่นี้คือ เขาอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะ ยังไงในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่แบบเนี่ยหวงพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ยังรักอิสระนะคะ ยังมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ยังแบบ เนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะไปไหนก็ไป เขายังมีอะไรที่จะต้องทำอีกเยอะอย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็คือ ถามว่าเขามองความสัมพันธ์นี้ไง น้องมองว่าเขายังชอบอะไรที่มันแบบสบายๆเบาๆอยู่นะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถามว่ารู้สึกดีกับคุณไหม รู้สึกดีนะ เนี่ย The Sun น่ะ เขามองว่าเขาเจอคุณแล้วเหมือนกับเจออะไรที่แบบ เป็นสิ่งดีๆอะค่ะ เป็นโอกาสดีๆ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ เนี่ย คนคนนี้อาจจะเป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ หรือมีความหน้าเด็กกว่าวัยนะคะ หรือเป็นเด็กไปเลย เด็กกว่าคุณน่ะ ไม่ใช่เด็กน้อยขนาดนั้นนะ <laughs> นกหมายถึงว่าเขาอาจจะอายุเด็กกว่าคุณนะคะ เอามาดูกันต่อ เขาถูกใจคุณค่ะ เขาก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาถูกใจ เขารู้สึกชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ อาจจะปิ๊งคุณ ตกหลุมรักคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เขาชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วแหละนะ แล้วความสัมพันธ์นี้เขามองว่าเขาก็ยังอยากไปต่อแบบค่อยเป็นค่อยไปเห็นไหมคะ ม้าจะค่อยๆเดินไปทีละก้าวละก้าวนะ King of Cup เขารู้สึกดีกับคุณนะ แต่คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่แบบ นกมองว่าตัวเขาอะ น่าจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็น King of Cup เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเพียบพร้อมนะคะในตัวเอง แล้วก็พูดจาดีลักษณะดีนะคะ อาจจะดูเป็นคนที่แบบว่าเป็นนักรักนะคะหน่อยๆ เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย กลุ่มกลิ่มอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะ แล้วก็ในรูปแบบที่แบบว่าเขายังอยากจะ ใช้เวลาให้เวลากับความสัมพันธ์นี้นะคะ และถ้าเขามั่นใจแล้วเขาก็จะแบบจะลุยเต็มที่เหมือนกัน คือตอนนี้นะคะเขาอยากที่จะเรียนรู้เพื่อนๆของเรา เรียนรู้ในความสัมพันธ์นี้ให้เห็นทั้งด้านดีและไม่ดีของกันและกัน เห็นไหมคะ ดำกับขาวนะคะ คือแบบ ให้ได้เรียนรู้ให้ได้เข้าใจกันและกันในทุกๆด้านก่อนนะคะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ คนคนนี้นะ คนในเครื่องแบบ นักแข่งรถชอบความเร็วนะคะ หรือว่าเป็น ราชการอย่างเงี้ย ทหาร ตำรวจ อะไรอย่างเงี้ย วิศวกร หรือคนที่แบบต้องเดินทางอยู่เสมอๆนะคะ หรือว่าเป็นคนไกลไปอยู่ต่างชาติก็ได้ น้องมองว่าตัวเขาเนี่ย ถ้าเกิดเขาพร้อมแล้วนะคะ เขาก็อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจน อยากจะทำอะไรที่มันถูกต้องกับคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นณตอนนี้นกมองว่า เขายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะชัดเจนนะคะ เขาอาจจะยังอยากจะเรียนรู้คุณไปก่อน ซึ่งณตอนนี้เขาก็ให้ความแฟร์กับคุณนะ เหมือนประมาณว่า คนคนนี้ เขาก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบในบางท่านเพิ่งจะเริ่มต้นพูดคุยกันนะคะ ไปไปกลับกลับกลับมาเริ่มต้นกันอีกอย่างเงี้ย คือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะ แฟร์ในที่นี้ก็คือว่าที่นกบอกว่าแฟร์ก็คือ คุณรู้สึกกับเขายังไง เขาก็ รู้สึกกลับมาให้กับคุณแบบเท่าเทียมกัน ต้องใช้คำว่าเท่าเทียมกันนะคะ เท่าเทียมกัน แล้วคนคนนี้ถ้าวันหนึ่งนะคะ ถ้าวันหนึ่งนะ เขาพร้อมแล้วเขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกแบบมีคุณค่ามากๆสำหรับเขานะ เขามีเท่าไหร่เขาจะให้คุณหมดเลย คนคนนี้นะคะ ถ้าเขามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่แบบ ที่เขาเลือกนะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะเติบโตได้นะ แต่ตอนนี้เขายังแบบ อาจจะหวงความโสดนะคะ อาจจะยังแบบ ก็เป็น9เหรียญน่ะ เพรียบพร้อมอะเนาะ เลือกเยอะอะเนาะ เขาอาจจะมีคนคุยแบบ จริงๆนะ คือแบบ คุยหลายๆคนอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเนาะ ที่เขาจะเลือกนะคะ ถ้าเขาโสดเขาก็เลือกได้อะไรอย่างเงี้ย นกมองว่าคนที่เขา ที่อยู่ในสต็อกเขาค่อนข้างเยอะนะเนี่ย มีคนคุยเยอะนะ ด้วยความที่เขาก็แบบประมาณว่า โอเค เขาก็แบบมีสิทธิ์เลือก เขาก็โปรไฟล์ดีนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าก็มีดีอ่ะ ก็เลือกไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยเขาก็อยากมีคนรักที่ดีนะคะ เขาก็อยากจะมีคู่รัก อยากจะมีครอบครัวนะคะ ที่อบอุ่นนะ คือ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้รีบนะคะ เขายังอยากที่จะเรียนรู้และให้เวลากับความสัมพันธ์นี้นะคะ ในบางท่านคุยกับชาวราศีกัน เนี่ย เขาเป็นควีนเหรียญน่ะ เขาค่อนข้างที่จะ เลือกเยอะนะคะ คนคนนี้หาอะไรที่ถูกใจค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะคะ เป็น Knight of Swords นกมองว่าตัวเขาเองอะ เป็นคนดื้อนะคะ เป็นคนหัวรั้นเหมือนกันนะ คนคนนี้ไม่ชอบให้ใครควบ ไม่ชอบให้ใครนะคะ ควบคุม นะ ไม่ชอบให้ใครควบคุม รักอิสระอย่างเงี้ย เนี่ยควีนดาบนะคะ คือตัวเขาเองอะ ค่อนข้างที่จะคัดที่จะเลือกนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตหรือว่าจะเป็นแบบในความสัมพันธ์ในลักษณะที่จริงจังอะ เขาอะอาจจะเคยเจอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประสบการณ์นะคะใน เรื่องของความรักที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะที่ผ่านมา เนี่ยเขาเคยจบในความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตและเขาจะเลือกนะคะ เข้ามาในชีวิตจริงๆเขาต้องคัดสรรอย่างดีนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณว่าใช่นะ เขารู้สึกว่าคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขาคนสำคัญนะคะเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะเนี่ยหนึ่งเหรียญน่ะ แต่คุณต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เนี่ยเจ็ดดาบ ถ้าเกิดเขาไม่ได้แสดงออกอะไรกับคุณมากมายนะคะนกมองว่าคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่แบบ เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกนะคะแล้วตัวเขาเองอ่ะเหมือนกับ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ชัดเจนอะเนาะ เจ็ดไม้ เดี๋ยวขอดูเจ็ดดาบคืออะไรคะ เจ็ดดาบเป็น หกดาบ น้องมองว่าตัวเขาก็เพิ่งออกจากความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์แล้วเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาอ่ะมันอาจจะยัง มีอยู่นะคะความแบบ เสียใจอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ได้ผ่านพ้นมันไปสักขนาดนั้นนะคะในความรู้สึกที่แบบ ไม่ดีไม่ดีในที่ในอดีตที่ผ่านมานะคะแต่เขาแค่ไม่แสดงออกให้กับคุณได้รับรู้นะคะหนึ่งดาบนะคะหกดาบกับเจ็ดดาบเป็นหนึ่งดาบเนี่ยน้องมองว่าเขาอาจจะแสดงถึงความเข้มแข็งนะคะ ความเย็นชาหรือว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับความสัมพันธ์เก่าๆแล้วแต่เขาพยายามที่จะแบบออกมาจากความสัมพันธ์เดิมๆความรู้สึกเดิมๆที่มันรู้สึกแย่นะคะทำให้เขาหลุดพ้นออกมาให้ได้อยู่นะคะเขากำลังพยายามอยู่นะคะเขาก็อยากจะสร้างครอบครัวที่ดีอยากจะมีความรักที่ดีนะคะที่อบอุ่นนะคะที่เติมเต็มให้กันและกันเหมือนกันนะ ก็คือ ถามว่าเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนกมองว่า ตัวเขาเองก็ยังอยากจะเลือกนะคะยังอยากจะเลือกยังอยากจะให้โอกาส ตัวเองอยู่เหมือนกันแต่กับคุณเขาก็รู้สึกว่าใช่นะคะแล้วเขาก็ยังอยากที่จะเรียนรู้หรือว่าให้เวลาในความสัมพันธ์นี้ เหมือนกันนะคะเพื่อที่จะแบบ รู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะ ตัดสินใจนะคะที่จะเลือกคุณแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นะคะถ้าเกิดเขามั่นใจแล้วว่า คือคุณจริงๆนะคือนกมองว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะเติบโตได้อยู่แล้วแหละนะแต่มันต้องใช้เวลาต้องให้โอกาสเขาด้วยนะคะ โอเคค่ะขอดูไพ่แนะนำอะไรคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเอ่ย ไพ่อยากแนะนำอะไรเพื่อนๆของเรานะคะ The Hierophant นะ ควีนถือไม้นะคะ เก้าไม้นกมองว่า ถ้าคุณยังไพ่บอกว่าถ้าคุณยังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ถ้าคุณยังอยู่นะหมายถึงว่าคุณอาจจะรอเขาได้นะคะ ไพ่บอกว่ามันจะได้แบบ ถึงขั้นชัดเจนแต่งงานมั่นหมายกันเลยนะจริงจังนะเนี่ยคุณอาจจะได้ไปเป็นแม่ของลูกเขาเนี่ยไปดูแลลูกเขานะ หรือไม่ก็คือไปดูแลเขานะคะ มันสามารถที่จะชัดเจนได้ก็คืออย่างนี้ นกมองว่าตัวเขาเองไม่อยากเสียคุณไปหรอกถ้าณวันหนึ่งอ่ะนกมองว่า จากหน้าไพ่นะเขาจะมองเห็นความสัมพันธ์ของคุณ ความสำคัญของคุณนะ มองเห็นแบบเนี่ย คือคุณเป็นคนเก่งคนที่เพียบพร้อมนะเป็นควีนไม้อาจจะใจร้อนไปหน่อยนะ ก็คือ ทุกอย่าง ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะคะหน้าที่การงานนะคะ การวางตัวนะคะเสน่ห์ของคุณอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียคุณไปหรอกนะคะเก้าไม้ นกว่าถ้าคุณยังอยู่นะ คุณยังไม่ไปไหนเนี่ย คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้จริงจังได้ชัดเจนกันแล้วก็ได้ไปดูแลเขาหรือไม่งั้นก็คือได้เป็นแม่ของลูกนะคะ ไพ่บอกอย่างนั้นนะคะยังไงก็นกก็ ดีใจด้วยนะคะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ ที่เรามาดูกันก็รับไปนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะโอเคนะคะวันนี้ แม่หมอพูดติดๆขัดๆนะต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ